สวัสดีครับมาเจอกันแล้วครับของทีมมิวสิกนะครับเพลงดีๆนะ MV สวยๆนะครับวันนี้ครับผมจะพาท่านมาพบกับศิลปินแนวอีสานนะฮะก็เลยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขทีเดียว ว่าเขาจะเป็นใครครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีแหลอยากดังนะคะ สังกัดค่ายออสการ์มีเดียกรุ๊ปเป็นไงพี่สบายดีไม่เจอตั้งนาน
สบายดีอยู่ครับสบายดีฮะร่างกายสบายดี
อ๋
ได้ข่าวว่าไปโกอินเตอร์
อค่ะไปประเทศอังกฤษมานะคะ
นะฮะ
ก็ได้มีโอกาสได้ไปอ่ะ
เดี๋ยวอังกฤษตังงูเรื่องอังกฤษอะไรฮะ
พี่อย่าตอกย้ำความทรงจำสิคะโอ้ยเห็นมากับอีแหลกับโกอินเตอร์อีหลีนะคะขอบอกไปประเทศอังกฤษมาจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่อังกฤษกางูอย่างที่พี่เพชรบอกนะคะ อังกฤษกางูอยู่ในบ้านนะ
ใช่ สนิทกัน
ใช่ค่ะสนิทกัน
ศิลปิน
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก
อัลบั้มชุดสองแล้วเนี่ย
ใช่อีแหลอยากดังชุดสองนะคะ
มีเพลงอะไรบ้าง
มีเพลงขึ้นอยากป่ายานหาบ่ได้ว่าสั้นเพิ่นว่า แล้วก็มีเพลงเต้ยสมศรีแล้วก็เต้ยสงสารแท็กซี่ แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะคะอัดเพลงนี้ผีบายหัวค่ะ
มีใบหัว
<laughs> ยังไง ค่ะ
ชุดสองนี่ก็เพิ่งเริ่มวางอยู่
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีวางแผนแล้วนะคะ วางแผงนะคะ ไม่ใช่วางแผนนะ
แผนผัก แผงปลา
แผง ว่าเหรอไม่ใช่พี่เห็นว่าก็แผงเทปเรานี่แหละนะคะ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนอีแหละด้วยละกัน
ได้
นะ พี่ก็อย่าลืม
บอกเลยฮะบอกผู้ชมเลย
ยังไงก็ท่านผู้ชมค่ะ
ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้ช่วยอีแหล่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ได้ตกโกอินเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปประเทศอังกฤษมาแล้วไปฮ่องกงมาแล้วไปสิงคโปร์มาแล้วนะคะ ไปมาเลเซียมาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือโอกาสครั้งหน้า
ประเทศลาว
อะค่ะ
ประเทศลาว
โอกาสอ้าวเหรอยังมีลาวอีกแล้วค่ะ
ไม่ได้ไป
ค่ะ
ประเทศลาวยังไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีทัวร์ยุโรปอีกนะคะ ยังไงก็ขอให้อีแหล่ได้ไปนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยละกัน
เนาะอันไหนไหนบอกว่าเป็นคนอีสานจังหวัดอะไรเนี่ย
ไปจังหวัดยโสธรนะคะเด้อฝากไว้น้ำแน่ค่ะจังใดกับฝากผลงานอีแหล่อยากดังในเด้อพี่น้องเอ้ยซอยสนับสนุน
วันไหนพูดอีสานให้ฟังหน่อยเดี๋ยว
ลูกหลานลูกในบ้านหวานในสวนของเฮานี่แหละนะคะ อีแหล่อยากดังเป็นสาวยโสโตดำๆเกิดอยู่เมืองบังไฟพุ่นเพิ่นว่าฝากไว้น้ำแน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เมืองไฟจุด ครับนี่ครับเป็นงานเพลงแล้วก็หมายถึงลายมือของเขาครับสาวแหล่อยากดังนะเป็นคนยโสธรนะครับที่พามาพบหลังเวทีเลยอาจจะเสียงดังไปบ้างนะไม่ต้องเกรงใจเลยเสียงดังเรื่องของเขาเราคุยกันรู้เรื่องนะครับก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ